สวัสดีครับ108 Story ได้รวม 10 อันดับ ดารานางเอกตัวท็อปที่โบกมือลาวิก7สีไม่ขอต่อสัญญา มาให้ทุกท่านได้ชมกัน จะมีดาราสาวคนไหนกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ อันดับ 10 จั๊กจั่น อคัมย์สิริ นางเอกสาวที่หมดสัญญากับต้นสังกัดช่อง7สี และตัดสินใจไม่เซ็นต่อ โดยสาวจั๊กจั่นได้ขอแสดงความจำนงเป็นนักแสดงอิสระ และขอไปประกอบธุรกิจส่วนตัว อันดับ 9 ขวัญอุษามณี ได้ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาการเป็นนักแสดงกับช่อง7สี และผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ เพื่อทุ่มเทเวลาในการประกอบธุรกิจส่วนตัวของเธอนั่นเอง อันดับ 8 แพนเค้ก เขมนิจ เธอก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่หมดสัญญากับต้นสังกัดทางช่อง7สี และได้ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาต่อ ขอเป็นนักแสดงอิสระอย่างเต็มตัว อันดับ 7 ใหม่ดาวิกา หลังจากที่ช่อง7สีได้ล่อนจดหมายประกาศสิ้นสุดสัญญากับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา เธอก็ได้ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ และยืนยันว่ายังไม่ได้เซ็นสัญญากับทางช่องใดๆ อันดับ 6 ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หลังจากที่เธอนั้นได้สิ้นสุดสัญญากับต้นสังกัดทางช่อง7สี นางเอกสาวใบเฟิร์นก็มีความประสงค์ขอเป็นนักแสดงอิสระ เพื่อให้โอกาสตัวเองได้หาประสบการณ์ใหม่ๆ อันดับ 5 เกรซ กาญจน์เกล้า หลังจากที่เธอนั้นได้หมดสัญญากับทางต้นสังกัดช่อง7สี นางเอกสาวเกรซ กาญจน์เกล้านั้นก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่ขอต่อสัญญา เพราะสาวเกรซนั้นมีความฝันอยากทำเพลง ทำรายการและเป็นพิธีกร และอีกหลายๆอย่าง เพื่อพิสูจน์ความสามารถของตัวเธอเอง อันดับ 4 ส้ม ธัญสินี เธอก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดทางช่อง7สี และเธอก็กลายเป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวอีกคนสำหรับนักแสดงสาวส้ม ธัญสินีพรหมสุข โดยสิ้นสุดสัญญากับทางช่อง7สีเมื่อช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั่นเอง อันดับ 3 กรีน อัษฎาพร อีกหนึ่งนางเอกสาวที่หมดสัญญากับต้นสังกัดทางช่อง7สี และตัดสินใจไม่เซ็นต่อ ปัจจุบันสาวกรีนนั้นผันตัวไปเป็นนักแสดงอิสระ อันดับ 2 ตูนพิมพ์ปวี เธอก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่หมดสัญญากับต้นสังกัดทางช่อง 7 สี และตัดสินใจไม่เซ็นต่อ ปัจจุบันสาวตูนนั้นเป็นนักแสดงในสังกัดของช่อง 3 อันดับ 1 โบว์ เมลดา เธอก็เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ล่าสุดวันที่ 24 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา ทางต้นสังกัดช่อง 7 สีได้ออกเอกสารประกาศเรื่องการสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดสถานีในเดือนพฤษภาคม 2563 อีกทั้งนางเอกสาวโบว์ เมลดา มีความประสงค์ที่จะหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ